บันทึกเลย ครับก็ติดตามผล อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ครับหลังจากที่ฉีดไป สองรอบนะครับ ก็ ในมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ปรากฏว่ายอดจะแตกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ในการในการตรวจสี สีใบนะครับ ในการตรวจสีใบ จะพบว่า จะมีสีใบ ที่ระดับสามนะครับ จะจะบ่งบอกถึง การไม่ขาดธาตุไนโตรเจนนะครับ เรามีการฉีดโดรนนะครับ ถ่าย แถบ แถบวัดสีนี้ ต้องอยู่ในระดับสามขึ้นไปนะครับ จึงจะ สมบูรณ์ ไม่ขาดธาตุนะครับ ระดับสามระดับสี่ นะครับ ค่าเฉลี่ยก็ดี ดีขึ้นนะครับ บีถ่ายตรงนี้ โอเค ครับโดน โดนนี่ฉีดครั้งหนึ่งได้ประมาณเจ็ด เจ็ดถึงเก้าไร่ นะครับ ในการผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับในมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับก็จะใช้อัตราหนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ในการฉีดโดรนครั้งครั้งหนึ่งนี่ก็ฉีดได้ในพื้นที่ประมาณเจ็ด เจ็ดถึง
ถึงสิบไร่ได้ครับ
สิบไร่ได้
ครับ ในแค่น้ำปริมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำที่เราผสมน้ำยา
อ่า
อาร์ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าก็เรามาบินกันสองรอบแล้ว ก็ อันนี้รอบที่สาม หลังจาก สองรอบก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ดวันนะครับก็ ใบอ่อนก็จะแตกทั้งพื้นที่เลยนะครับ
ใช่ครับครับ ชัดเจนมากครับ
ครับ ในในการทำมะม่วงนะครับก็ยาก อยู่ถ้าใช้ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยไม่ถึงนะครับ ที่เราเลือกมะม่วงแก้วขมิ้นมาปลูกนี้ก็คือมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย เป็นมะม่วงที่ทนสภาพแล้งได้ดีนะครับ เราเลยทดสอบ ทดสอบมาสองปีนะครับ ก็มีลูกแล้วนะครับ ส่วนต้น ต้นเล็กๆก็กำลังจะมีลูก ในปีนี้ก็จะ คงจะตกลูกหมดนะครับ เราใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ ก็จะ เห็นผลออกมาว่ามะม่วงมีอัตราการเจริญเติบโตสม่ำเสมอแล้วก็ สีเขียว เรามีการตรวจวัด ใบ นะครับว่ามีระดับสีเขียวที่เท่าไหร่นะครับก็เกินสามนะครับอันนี้เรา พัฒนา หรือว่าประยุกต์ใช้มาจาก แถบวัดสีใบข้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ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 ฉีดมะม่วงทั้งพื้นที่นะครับ หลังจากที่ฉีดมะม่วงได้ผลแล้วจะ ไปเริ่มฉีดยางพารา นะครับที่ มีมีการกรีดแล้วนะครับ ส่วนมะขามหวานเป็นไงบ้างครับ
แตกยอดดีครับแตกยอดดี
แตกยอดนะ
ครับแตกยอดใหม่นะครับ
มะขามหวานหลังจากฉีดก็มีใบเพิ่มเติมเพราะว่าใบ ใบเขาจะ น้อยไปนิดนึงตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะบินขึ้น ตรวจ ด้านมุมสูงนะครับ
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
บินเลยป่ะ เดี๋ยว
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
Off.
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง Take off.
Has been updated. Please check it on the map.
แล้ว
หมดลม
การดำเนินการเสร็จ Return to home R T H.
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกตะกอนเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี